มองการไกล ลูกรักมีคำพูดสมัยใหม่อยู่คำหนึ่ง คือคำว่ามองการไกล หมายถึงทำอะไรก็ตามให้มองไปข้างหน้า มองยาวๆมองถึงอนาคต ซึ่งเป็นคำพูดที่มีความหมายดี เพราะคนที่มองการไกลนั้นได้รับความสำเร็จในกิจการต่างๆที่ตัวทำในระยะยาวคนที่มองอะไรแคบๆเฉพาะหน้า มองผลระยะสั้น ก็จะได้รับความสำเร็จในระยะสั้นๆ แล้วก็ล้มเหลว ไม่มั่นคง ดังนั้นเมื่อลูกจะทำกิจการอะไรก็ตาม ลูกต้องมองการไกลเข้าไว้ ยิ่งเป็นงานใหญ่ยิ่งต้องมองให้ไกลยิ่งขึ้น คนที่มองการไม่ไกลจะเจริญก้าวหน้าเป็นหลักเป็นฐานได้ยาก ส่วนคนมองการไกล เขาจะมองอย่างรอบคอบ ถี่ถ้วน คิดถึงผลได้ผลเสีย ไม่คิดคำนึงแต่ผลได้อย่างเดียว คิดถึงทีหนีทีไล่ไว้ล่วงหน้า คิดวิธีเดินหน้าและถอยหลังไว้พร้อมสรรพ พูดแบบสมัยใหม่ก็คือวางแผนการดำเนินงานไว้อย่างดีถี่ถ้วน รอบคอบ พินิจพิจารณาหลายรอบ หลายตลบนั่นเอง คนที่มองการไกล เขาจะไม่คิดเพียงแต่ปัจจุบันเท่านั้น แต่จะคาดการไปถึงอนาคตอันยาวไกล เพราะเขามองได้ไกล เขาจึงได้รับความสำเร็จสูง ส่งผลสบายไปชั่วลูกชั่วหลาน ลูกลองฝึกเป็นคนมองการไกลดูบ้าง คือมองไปข้างหน้ายาวๆ มองให้ตลอดถึงลูกหลานยิ่งดี อย่ามองใกล้ๆ เพียงแค่เอาตัวรอดไปวันๆ หรือเพียงความสำเร็จเป็นครั้งคราว ฝึกมองให้ไกลๆ วางแผนระยะยาวไว้ ทำได้อย่างนี้ลูกจะเป็นคนหนึ่งที่เข้าข่ายเป็นผู้มองการไกล ได้รับความสำเร็จถาวร เหมือนกับคนอื่นๆ